ตั้งแต่เมื่อวานนี้มีกระแสข่าวหนาหูว่านายวราวุธศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาจะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยซึ่งข่าวดังกล่าวไม่แน่ใจว่าเป็นการโยนหินถามทางหรือเป็นกระแสข่าวปล่อยหรือกระแสข่าวลือเพื่อหวังผลทางการเมืองอย่างไรหรือไม่แต่เมื่อเป็นกระแสข่าวที่มีการนำมาวิพากษ์วิจารณ์และแสดงความเห็นกันอย่างกว้างขวางจนผู้เกี่ยวข้องหลายคนมีทั้งตอบรับและก็ปฏิเสธเช่นระดับนายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเองยังออกมาบอกว่าตนไม่แน่ใจว่านางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้พูดคุยกับนายวราวุธหรือไม่ไม่ทราบว่าใครเป็นคนให้ข่าวนี้และเป็นไปได้หมดแต่ยังไม่ใช่การยืนยันจากพรรคเพื่อไทยและมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกจะเห็นได้ว่าไม่ได้มีการปฏิเสธและไม่ได้มีการตอบรับรวมถึงสมาชิกพรรคหลายคนที่เป็นระดับแกนนำจนถึงการสอบถามความเห็นเรื่องนี้จากนายวราวุธที่เดินทางอยู่ในต่างประเทศก็ตอบคำถามในลักษณะไม่ปฏิเสธและก็ไม่ยอมรับซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นความจริงก็เป็นไปได้โดยมีเหตุผลสนับสนุนคือ 1. แนวความคิดการควบรวมพรรคของนายทักษิณชินวัตรเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตสมัยพรรคไทยรักไทยที่มีการควบรวมพรรคเสรีธรรมพรรคชาติพัฒนาและก็พรรคความหวังใหม่ให้เป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อหลีกเลี่ยงการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคฝ่ายค้าน เพราะฉะนั้นการที่จะมีการควบรวมพรรคเพื่อไทยกับพรรคชาติไทยพัฒนาในยุคนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก 2. ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวของนายทักษิณชินวัตรกับครอบครัวของนายบรรหารศิลปอาชามีความสัมพันธ์ที่ดีมาโดยตลอดมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้งสืบทอดมาจนถึงยุคของนายวราวุธศิลปอาชาที่นายทักษิณเคยประกาศว่าเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ยืนยันว่าจะร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยและระหว่างที่พรรคเพื่อไทยร่วมรัฐบาลกับพรรคชาติไทยพัฒนานายวราวุธก็ยืนเคียงข้างกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจนถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายวราวุธก็ประกาศว่าถ้านายกไม่รอดพวกเราก็ไม่รอดและพร้อมที่จะสนับสนุนนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป 3. เกิดแนวความคิดการเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งพ่อทั้งลูกเพื่อสร้างประวัติศาสตร์การเมืองไทยเมื่อนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีตามมาเช่นเดียวกันเมื่อนายบรรหารศิลปะอาชาเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วนายวราวุธศิลปะอาชาก็ควรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกัน 4. ฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยกับพรรคชาติไทยพัฒนาไม่ได้ซ้ำซ้อนกันฐานเสียงหรือจังหวัดที่พรรคชาติไทยพัฒนา มีสสอยู่พรรคเพื่อไทยก็ไม่มีคะแนนและไม่มีโอกาสได้เป็นสสเลยเช่นจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดนครปฐมเมื่อมีการควบรวมกันก็เป็นความลงตัวแล้วก็เป็นความเติมเต็มระหว่างพรรคชาติไทยพัฒนาเติมเต็มให้กับพรรคเพื่อไทย 5. เป็นการลดความเสี่ยงของนายวราวุธศิลปอาชาต่อการสอบตกในระบบสสบัญชีรายชื่อเพราะผลการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคชาติไทยพัฒนาไม่ถึงเกณฑ์การได้ที่นั่งสสในระบบบัญชีรายชื่อแต่นายวราวุธได้เป็นสสระบบบัญชีรายชื่อเพราะมีการปัดเศษเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็เสี่ยงที่จะทำให้นายวราวุธสอบตกในระบบบัญชีรายชื่อได้แต่ถ้ามาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามพรรคเพื่อไทยและเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็เป็นการ safe และเป็นหลักประกันว่านายวราวุธจะได้เป็นสสอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าดูเหตุผลและก็ความเป็นไปได้ดูท่าทีของผู้เกี่ยวข้องทั้งสองพรรคก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่นายวราวุธจะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยประกอบกับตัวแทนของครอบครัวชินวัตรที่ไม่ใช่คนที่นามสกุลชินวัตรนั่นก็คือนายณัฐพงศ์คุณากรวงศ์ลูกเขยของนายทักษิณส่วนคนที่3ก็มีแคนดิเดตหรือมีชื่อของบุคคลที่น่าจะได้รับการพิจารณาและได้รับการสนับสนุนจากนายทักษิณเช่นนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มทุนของพรรคเพื่อไทยนายภูมิธรรมเวชชัยถือว่าเป็นมือขวาของนายทักษิณและนายจาตุรนต์ฉายแสงซึ่งเป็นคนที่มีสมาชิกพรรคหลายคนสนับสนุนดังนั้นรายชื่อแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยก็น่าจะครบ3คนได้ไม่ยากถ้าดูจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ครับ